สวัสดีจ้า ฉันเขม เขมวิกา
ชายศกับเขมใหม่ไหมคะ
ไว้ค่ะ วันนี้เติมไปแล้ว
ผมสามารถโดดไปคันนี้ได้เลย
กระโดดมาได้เลย
เอาเอาเอา เอา
แต่ละคน
โอ้โหเฮ้ยเขาตามมาเลยอ่ะ
ชอบมากมารถไปแล้ว แม่ไม่ไปนะคะ ขับรถดีๆนะแม่นะ
เราสู้ไหมล่ะ
จ้า
เราสู้ไหมสู้ไหมคะ
โอ้จ้ะ
มิติใหม่มาก
ใจร้อนบอก โอ๊ยพวกแกต้องใจเย็นๆจัดแฟนมีแล้วกินเหล้ากัน
เอา แฟนมีจะวางแผนละ
กงเหล้า โอ๊ยฉันอาบน้ำมาเพื่อเธอเลยนะอุ๊ยอะไร พี่เต้สวยมาก วันนี้เป็นพี่ดาราไอดอลของหนู มีห้องน้ำแบบนี้ อ้าวเซฟเซฟเซฟ วันนี้อาบน้ำใหญ่ ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากเจอแล้วไปพบกับพวกเขาเลย เออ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  เออเออเออ เข้าใจแล้วฉายาไม่ได้มาเล่นๆ
เหมือนดารายัง
โอ้ยนี่ยังไม่ทันพูดน้ำตาไหลแล้ว เลย
คือเราเป็น introvert ด้วยเราพูดไม่เก่ง
โอ้ยฝืนหน่อย
ดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ออกงานแล้วมีคนเยอะขนาดนี้ ดีใจแทนน้องๆมากๆที่มีคนชื่นชมน้องๆเยอะมากขนาดนี้ค่ะ ก็คือรู้สึกหายเหนื่อยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ดีใจที่ได้เจอนะคะทุกคน
จากการเต้นเมื่อกี้ย้ำอีกทีฮะเราชื่ออะไรฮะ
ฉันเขม เอา เดี๋ยวเราจัดแฟนมีเราก็โกงเลย